เฮ้ยบ้านเราไม่มีต้นไม้เลยวะเอาไงดีวะ
บ้านมีต้นไม้
บ้าน่ะลองดูสวนเขาดิ
บ้าเฮ้ยไม่มีต้นไม้ยังไง
ทำไงดีงั้น เอาไปหากันเถอะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยมันยากเย็นเลยขนาดนี้โอ้โอ้ตีมันเอ้ย อ่า ไอ้น้ำจงมา เอ้ย
ทำไมวะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา บันไลแล้วคันนี้มึงไอ้ไอ้เวน
Thirsty. Lemon, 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 lemon.
ตัวเดินหนึ่งตัวเดิน พวกเราจะขอ
ต้นไม้ครับพี่สองต้นสองต้นต้นไม้ครับต้นไม้
น้ำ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 มันหายไปไหนหมดเนี่ย เอ๊ะนั่นแน่กูรู้ละ คิดจะเก็บน้ำไว้คนเดียวเหรอไม่ได้การละนั่นไงเดี๋ยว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 ไม่ได้แดกกูหรอกเออ จิบหายแล้ว มีแต่ลมช่วยกูด้วย
Lemon, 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 lemon.
เอาขุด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 เอ้ยเฮียแล้วไงคันนี้ ทำไงต่อดีล่ะเฮ้ย นั่นไงตกน้ำมันเป็นสิ่งเดียวที่พระเจ้าประทานพรมาอย่างแท้จริงเออ
เยี่ยมไปเลย
เงาขุดต่อให้ขุดขุดขุด
ฮะเสียงอะไรวะ
ไอ้ช่างแม่งเหรอขุดต่อขุดต่อดีกว่าเฮ้ยขุดขุดขุดแล้ว
Lemon, lemon, lemon.
ต้นไม้แล้วพี่ต้นไม้ ต้นไม้ทุกตู้ เฮ้ยทำอะไรพี่ทำอะไรทำอะไรทำแล้ว
ดาบเฟล
ไปไหนกันนะ
อ๋อลืม เฮ้ยเราซื้อต้นไม้กันนี่หว่า เฮ้ยน้อง น้อง
เอ้ยออกแล้ว
เอาแล้ว ต้นไม้ที่ตายแล้วอ่ะเอาไงครับ
งั้น เดี๋ยวพวกเรา
จะซื้อ
แต่น้องทำให้มันฟื้นให้ได้
โอ้ง่ายๆขอให้พี่ช่วยนั่นแหละ
เข้าใจไหม ช่วยอะไรบอกมาได้
เรามีของครบแล้วขอแค่ทำแค่นั้นเอง
งั้นจัดไป
โอเค
เรียบร้อยครับ
มาช่วยกันเหรอ
เฮ้ยนั่งลงพวก
เร็วๆนั่งเลยนะ
ทำยังไงน้อง
นั่งสมาธิห้าสิบวินาที
นี่เลยนี่เลยต้นไม้ต้นไม้ ขั้นตอนที่หนึ่ง
หนึ่ง
เอานี่ออกก่อน
ปืนกูไม่ดี
มีดกูพัง
มึงปืนไปเลยดีกว่า
เอาลอง
มึงมีดดาบกูละลาย
นั่งดีๆนั่งใกล้หน่อยนั่งใกล้เออโทษกับทางกล้อง
แต่ว่าออกก่อนดีไหม
เฮ้ยน่ากลัวมีด
เอาออกครับ
ต้นไม้จะตายไหม
ที่
น้องสอน
ไม่รู้
มันตายไปแล้ว
เชือกอยู่นี่ใช่ไหม
โอ้ย
เฮ้ย
นี่คืออะไร ไม่เข้าใจ
โอ้ยไม้โดนหน้า
ขายต้นละเท่าไหร่อะน้อง
ต้นละบาท
ทะลึ่งละ
ต้นละบาทเลยเหรอ
โอ้แม่
เอาแล้วพี่ไม่มีตังค์สักบาทเลยน้อง
ยังยัง
ฟรีได้ไหม
ยังอีก
ไม่ได้
กูยอม
อย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมัน
ทำอย่างนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง
เจ็บนะ
เออ
ตัดในพอประมาณ
ตัดเลยเหรอ
ประมาณหน่อยอะ
ประมาณนี้ประมาณนี้จะมองได้
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยจริงสิ
จริงสิ
เฮ้ยเงียบเงียบ ดูดู
ตัดไม่ขาด
ไอ้เที่ยง
เจ้าเงียบ
ไม่ต้องตัดแล้วพี่กลัวต้นไม้ตาย โอเค
ไม่ขาด
เลือดไหลแล้ว
อุ้ยเลือด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขาดแล้ว
โอ้โหค่ะ
พี่ตัดเป็นตัววีใช่ไหมพี่เคยเห็นวิธีนี้
ตื่นสิตื่น
ได้แล้วน้องตัดให้พี่หน่อยได้ไหม
อ้าวเมื่อกี้คอมันขาดเลยอะ
ผมพี่ไม่ใช่เหรอน้อง
คอขาดไม่ใช่เจ้าขาด
ทะลึ่งละ
ทำไมไม่ใช่คัตเตอร์
คัตเตอร์ก็อยู่นี่ไง
คัตเตอร์ไม่มีใบมีด
เอาน้ำเปล่าก่อนก่อนไหม ร้อนเหลือเกิน
ไม่ได้เราไปได้
เราต้องอดทนไว้
ทะลึ่งนะมึง เรื่องอะไรวะ
พูดกันกี่คน โดนคนเดียว
เออ
โอเคซื้อ
ยังทะลึ่งทะลึ่งไม่เลิก
ซึ้งมากเลยขออีกทีดิ
อ่ะ
ขั้นตอนที่สอง
ของมึงเองนะ
เดี๋ยวเราก็ตัดเป็นรูปตัววี
ใจเย็น
ตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาอีก
เอามีดไปน้อง
ไป ไป
ไปแล้วมันกรีดไม่เข้าพี่ต้องกรีดใหม่
ทำไมภาพมันมัวอย่างนี้เนี่ย
โอ้
มันร้อนเหลือเกิน
เป็นลมใช่ไหมน้อง
สุดสุด
นอนรอได้เลยน้อง
โอเค
เดี๋ยวแสดงจบจะบอกให้
ป่ะเอ็งนอน
ฮะ
ต้นน้ำเลย
มันบทใหม่น้อง
ทำไมเหรอ
นอนรอได้เลย
ไม่นอน
โอเค
ไม่ง่วง
นอนเถอะนอน
ไม่ง่วง
นอน
จะง่วงไม่ง่วง
มันหลับไปแล้วยิงซ้ำ
กูพวกมึงเหรอ
ตอนที่ขั้นตอนที่สอง
ต้นนี้ไม่ใช่เหรอน้อง
ต้นนี้สิน้อง
โอ้ย
เมื่อกี้ตัดต้นนั้นมา
ไอ้ที่ตูดไม่ใช่คนหรอกนะ
ก็ทำเป็นตรงนี้สิ
อะไรล่ะ
อืม
ต้องเป็นต้นนี้ไม่ใช่เหรอ
ทะลึ่ง
ก็จะต้นนี้
ตอนนี้เหงื่อเต็มหน้าแล้ว
ทำไมต้องเป็นต้นเดิมอ่ะ
ก็อยากได้
เฮ้ยเขาจำได้เขาบอกว่าทำต้นเดิมนะ
ดู ดู
เต็มเลย
น้อง
อืม
น้องว่าทำอะไรของน้องเนี่ย
เจ็บ
น้องทำผิดนะน้อง
มันมาตัดต้นนี้เลยพี่ไอ้น้อง
น้องทำไม
ตัดอย่างไงอะน้อง
จับหัวอีก
เอาก้านนี้เอาก้านนี้ดีกว่า
การนี้ดีกว่า
หน้ากากกูแทบหลุด
ยังไม่พูด
นั่นแหละน้องตุย
ยังไม่เงียบ ยังอีก
สุดยอดเลยน้อง
ยัง
ทำอะไรกันน้อง
เล่นตบแปะ
นี่
น้องดึงไม่ออก
คนไทยแน่ไหมเจ๊
อืม อืม
ผัดกัน
ขั้นตอนที่สามเสียบไปเลย
อืม
เอาเสียบรูให้เข้ารู
อืม
แล้วก็มัด มัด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 
อืม
เอาสิน้อง
อืม
เอาเข้าไป
ให้เชือกฟางมัด
พอเถอะ
เออ
เจ็บ
ก้อนมันเล็กไปป่ะน้อง
เออ
นี่แหละ
เหงื่อเต็มหน้าแล้วตอนนี้
โอ้ย
อย่าเพิ่งโกรธ
โอ้ยร้อน
ร้อนไปหมดแล้ว
ไข่มดกับไข่
โอ้ย
มัดให้ balance
ท่านหัวหน้าเป็นอะไรไป อะไรเนี่ยอื้อ
โอ้มันร้อนเหลือเกิน
มัดให้ตรงตรงกลาง
เอามัด
น้องทำอะไรของน้อง
มันมัดแล้ว
มัดหลายๆทบสิน้องให้แน่นๆ
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นนะน้อง
ไม่ใช่หลายๆทบสิมัดให้ทั่วๆเจ้าไว้น้องพี่มัดเอง
หัวหน้า ต้นไม้จะตายแล้ว
จับไว้
เออจับไว้
ไม่ใช่คุณ
จับ
อ๋อ
ผมจะเอาอันนู้น
ต่อๆกัน
จะได้ส่วนบุญ
แป๊บหนึ่ง
พันสายสิญจน์แล้วเอ้าจับ
พี่ต้องคลี่ก่อน
อ๋อจับ
พี่เพื่อทำไม
โอ้ยแกะไม่ออก
พี่เหรอ
น้องน้ำอะไรเต็มหน้า
น้องอย่าจับพี่
พี่เจ็บไม่หลุดเลยพี่
น้องไม่จับพี่ก็ได้แต่น้องจะจับน้อง
ไม่มี
เอาเรื่องละ
อืม
เออ
โอ้ย สงสัยในนี้โดนหนักที่สุดแล้วมึง
น้องเล่นเลยกัน
ตบแปะครับ
ตบแปะครับอ้าวตบ
อ๋อเหรอ
อือแปะ
โอ้
อือ เยี่ยมเลย
พี่คลีไม่ออก
สงสัยคืนนี้จะนอนชีแตก
เมื่อไหร่จะออก
ปวดคลี
นอนไม่หลับต่างหาก
อืม
อืม
เหมือนเจ็บอยู่คนเดียว หัวน้อง
อุ้ย
คนไทยใจดีๆนะน้อง
เมื่อยแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งเมื่อยสิน้อง
มีเสียงแทรกปิงแย่แล้ว
ไฟจะหมดไหมเนี่ย
ไปเลยน้อง
ถอดหน้ากากทำไม
เมื่อไหร่จะ
ฮะ อ่าฟาดไม่กลัวกลัวยิงมากกว่าเว้ย
จริงเหรอ
ยิงไม่โดน
อยู่ใกล้นะน้อง
ฟาดไม่ ฟาดไม่กลัวเหรอน้อง
ยิงไม่โดน
ฟาดไม่กลัวเหรอน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟาดไม่กลัวเหรอ
ทางนะน้อง
นี
นี่ไป่ทางโน้นไปทางโน้น
ไม่เล่นไม่เล่นเข้าใจไหม
เนี่ยวางไว้เนี่ย
นี่ไม่เล่นเหรอ
วาง
ดูหน้าไอ้เขียวขนาดเนี้ยเตียน
อืม
หน้านี่ม่วงไหมเนี่ยม่วงไหมโดนตีกันม่วงหน้าม่วงแล้วเนี่ย
เขียว เตียนเขียวน่ะ
เจ้ากันมา
แป๊บหนึ่งน้อง
มือเปียกใช่ไหม
มาต่อยกัน
ต้องมาให้ทั่วโอ้โหโอ้โหที่แกมาก
จับมือกันแล้วไปลอย
มา มาต่อย
ต่อย
มา
กัน
ดึงอะไรน้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้
เย่
อันหนึ่งน้องให้แน่นๆนั่นยังน้องปล่อยมือสิ
ยอ้าวมึงชนะเหรอ
โอ้ยยังยัง
ยังจับกับคุณ
เหมือนล้างหน้า
น้องมัดเลย
หน้าเปียก
อืมทำไมมันร้อนขนาดนี้
เปียกเหรอเปียก
ทำไมวันนี้มันร้อน
เต็มเต็ม
ก็มันไม่
เต็มเต็มใช่ไหม
มันฝนไม่ตก ฝนที่ตกอยู่ทางโน้น
ร้องร้องร้อง ร้องเหรอ
ปวดขี้
ปวดปวดปวดขี้เหรอ
หลุดแล้วน้อง
ไม่ได้น้องทำใหม่อีกแล้ว
ไปฉี่เหรอ
น้องต้องมัดแน่น
ไม่ปวดแล้ว
อืมดีมาก
ๆว่าเอาใหม่ดีไหมน้อง
เริ่มปวดไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรหิวข้าวใช่ไหม
กี่นาทีแล้วครับคนถ่าย
จะอดทนไม่ไหวแล้ว
เอ้ยโอ้ย
ได้แล้วน้องได้แล้วมีเชือกใหม่อะน้องน้องมัดแน่นไปอะน้อง
เดี๋ยว เฮ้ย
ว่า
แป๊บหนึ่ง
ใครโทรมา
อะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร
เหรอ จริงไหม
ไอ้มดแดงส่ง message
นี่เอามาจากไหนเนี่ยโอ้โหมันสิ่งมหัศจรรย์มาก
มดแดงส่ง message มา
สิ่งมหัศจรรย์มากเอามาจากไหนเนี่ยครับ
กูพิมพ์ไม่เสร็จ
อ๋อ
มดแดงส่ง message มาทำไงดี
มาเรามาคุยกัน
มา มาเดบอม
ว่าไง
เอ่อ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้มัน
เอ่อตัว
มาไรเดอร์
ไอ้น้ำอาเบดม่วงแล้วกันอ่ะเบดม่วง
วันดีอาเบะเขียว
เฮ้ยอากิโตะ
อ๋ออากิโตะชื่อเรียกยากไม่ชื่อไม่เรียกแล้ว
เออ เออ
บิงจับสิ
ทำอะไรอยู่อ่ะอาบน้ำยังขี้หรือยัง
ฮะ
ได้ยังน้อง
เรียบร้อยหมดแล้ว
ขี้ที่ไหนอ่ะ
ที่ที่ห้องน้ำ
ขี้เป็นด้วยเหรอ
เป็น
กินข้าวยัง
อย่างนั้นละน้อง
กินไม่ได้นัก
กินได้ด้วยเหรอ
กินไม่ได้ถอดหน้ากากไม่ออก
อุ้ยขำว่ะ
เต็มนะน้อง
โอเคไม่เล่นละ
หัวหน้าแม่งเฟล
คืออะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไรไปพูดเยี่ยว
ไปขี้สิ กินข้าวก็ได้นะ
ลองปล่อยสิ อูแน่นแล้ว
เอาอีกนิดนึงดีไหม
อีกนิดก็ดี
คงไม่ดีหรอก
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
ใครเล่นกันแน่
เจ็บ
อะไรที่ทำ
ปวด
โอ้ยอย่าตีหน้ากากตาบุบเลยโอ้
เสร็จแล้วเราก็เอา
ในเมื่อเราเสร็จแล้ว
เดี๋ยวซ่อมให้
แสบหน้าไปหมด
ก็นี่ออก
เราต้องใช้ถุงสะอาด
แค่หน้าเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ก็อย่างนี้
ไปทำสมูทอีสิ
เราต้อง เราต้องใช้ถุงสะอาด
แล้วเราก็
ในการครอบ แล้วเอาใบนี้ไปด้วยเขาครอบให้หมด
ไม่เอา เราไม่ชอบ
มันก็ครอบอันนั้นไป
แล้วเราก็มัด
มัดปลายถุงแล้วน้อง
ให้ลวด ถูกแล้ว
เอาดีๆนะน้องต้นไม้เจ็บ
แล้วมันหายใจไง
มันผลิตก๊าซตดเองได้
ก๊าซมันอยู่ใน
การ์ดอะไรวะการ์ดตด
ใบไม้ไม่ใช่เหรอครับหัวหน้า
การ์ดมันอยู่ในรากอืม
ก็เถียงหัวหน้าสิ หัวหน้าความรู้สูง
กูหลายรอบแล้ว
ครับใครตีเยอะ
แล้วเราเสร็จแล้วครับเท่านี้
อุ้ยกูลืมใส่ปอก
ต้นไม้เราก็เสร็จแล้วน้องรีบไปกระบอกเลยนะน้องอ่ะ
โอเค
พี่ให้ปืนสามกระบอกเลยน้องเอาให้ดาบมันหน่อยพวก
ฮะ
อ่ะ
ดูตุกติกตุก
แล้ว ตอนนี้เราได้ต้นไม้กระบอกแล้ว
นั่ง
โอ้โหย
ไปกันเร็ว
ไปตัวครับ
ติดเหรอ
นี่หว่าลูกพี่ เอาไงต่อดีล่ะ
เฮ้ยมึงไม่เห็นนะมันน่ากินขนาดไหนเนี่ย นั่นละมึงอะคนแรกไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาเย็ดเคแล้วไง เฮ้ยเป็นกันบาแล้วต้องเป็นกันบาแล้วแล้วคราวนี้เฮ้ยช่วยกูด้วย
Lemon, lemon, lemon.
โอ้ยกูจะละลายอยู่แล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ยพี่
ฮะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหพระสงฆ์พระสงฆ์ประทานพรมาแล้ว
วิ่ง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 ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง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 ไปวิ่ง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  วิ่ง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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยมันไปถึงไหนของมันวะเนี่ยฮะ เออฮะเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยบักภาคเฮ้ย
Lemon, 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 lemon.
คือต้นไม้ของเราได้โตแล้ว ซึ่งต้นไม้ที่ อยู่ตรงนี้ ก็คือต้นไม้ ก็คือต้นไม้ที่ผิดพลาดครับ คือเรามัดไม่แน่นต้นไม้เลยเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนต้นนี้ จะสังเกตได้ว่าจะมีการแบ่งชั้นของสีต้นไม้ ก็คือว่าอันนี้คือต้นที่ย้ายจากต้นนี้ อันนี้คือต้นเดิมของเขา จึงทำให้ อันนี้คือต้นที่เราทำสำเร็จครับ ผลที่ออกมาก็จะออกเป็นลูกคนละต้นนะครับ โย่บอม โอ้ มาเถอะ
มาเนี่ย
มานี่เร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย มาดิเฮ้ยเฮ้ย
ดับบินเลยมึง
นั่งลงเฮ้ยเอาดับครับ ครับ คืออันนี้คือฉากสุดท้ายแล้วครับ
เอา
เป็นฉากที่ต้นไม้เราโตแล้ว
อ่ะ
ซึ่งสังเกตได้ว่าไอ้ต้นนี้ครับ
อือ
มันมีรอยที่หัก นะครับมันหักครับมันหักหักครับมันไม่โด่งหัก รอยนี้คือรอยที่ ไอ้ไอ้เจ้าของร้านฉากที่แล้ว ที่มันทำต้นไม้ให้เรามันทำไม่ได้เรื่อง
ถ่ายทางนี้
ส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้
มั้งชิ
อ้าวรอยหายต้นนี้ครับ จะเห็นได้ว่า มันมีรอยที่แบ่งแยกกันครับ อันนี้สีเข้มอันนี้สีอ่อน ซึ่ง อันนี้ผมทำเองครับในฝีมือของผมเองครับเขาสุดยอดเลยครับผมเก่งมากเลยครับ อันบนนี้คือน้อยหนาครับอันล่างคือน้อยโหน่งครับอันไหนโหน่งไหนหน้าผมจำไม่ได้เหมือนกันครับ
ใจเย็น
ครับ
ใจเย็นมันยังไม่ถ่าย
พวกเราขอจบรายงานไปเท่านี้ครับ
ไม่ถ่ายกูไง
ขอบคุณครับ
เจ็บไหม
ขอขอบคุณสถานที่
ไม่เห็นตอนมัน
บ้านไวปิงครับ
ปิงเรามัน ปิงมันไม่เห็นตอนเราเข้ายิงชุบไก่กุ้ง